หล่อวัสดุขึ้นมาใหม่ค่ะ เป็นวัสดุ ABS นั่นเองค่ะ จะเน้นใช้งานด้วยนะคะ ในการบรรทุกของแล้วก็ลุยออฟโรดในต่างจังหวัดนะคะ ว่ายุคนี้กำลังได้รับความนิยมมาก ๆ เลยนะคะ AT และยาง MT เข้าร่วมกันนะคะ เป็นสไตล์อเมริกันนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะแพรฟอร์ดพรีเมียมค่ะ วันนี้ค่ะแพรนำความพรีเมียมนะคะ จะพามาชมค่ะกับ accessory ชุดแต่งที่กำลังได้รับความนิยมมาก ๆ ชุดแต่ง wide body ล้อโตสไตล์อเมริกันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแพรจะพาไปชมกันนะคะว่าเขามีไฮไลท์อะไรชิ้นไหนบ้างที่เด็ดกันในวันนี้ ไปติดตามรับชมเลยค่ะ วันนี้ค่ะแพรอยู่กับ Ford Ranger นะคะ เป็นกระบะ 4 ประตูค่ะ รุ่น XLT เป็นเกียร์อัตโนมัตินั่นเองนะคะ แนะนำค่ะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ราคาอยู่ที่ 900,000 กับ 2,000 บาทนั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะแพรจะพาไปชมไฮไลท์เด็ดกับชุดแต่ง Wide Body กำลังได้รับความนิยมมาก ๆ เลยนะคะ แชทน้องแพรแตกมากเลยนะคะ กับชุดแต่ง Wide Body ลงไปหลายคลิปแล้วนะคะ กับทุกรุ่นเลยแล้วก็ทุกสีเลยนะคะ มีให้หมดทั้งยกสูงและไม่ยกสูงนะคะ วันนี้แพรจะพาไปชมไฮไลท์กันนะคะ วันนี้นำมาฝากกันค่ะกับ 5 ไอเทมเด็ดของชุดแต่ง Wide Body คันนี้เลยค่ะ ชุดแต่งแรกที่จะนำมาฝากกันแน่นอนค่ะ เป็นชุดแต่ง Wide Body นะคะ น้องแพรพูดไปหลายคลิปแล้วนะคะว่าชุดแต่ง Wide Body ค่ะ เป็นการทำโครงสร้างของรถให้ดูกว้างขึ้นนะคะ เปรียบเทียบได้เลยค่ะ เปรียบเสมือนกับเราขับ Raptor นั่นเองค่ะ ความกว้างของตัวรถเมื่อเทียบกับ Raptor แล้วค่ะ เขามีขนาดความกว้างพอๆกันเลยนะคะ แต่ว่าต่างกันแค่ความสูงเท่านั้นเองค่ะ สิ่งแรกนะคะ ชุดแต่ง Wide Body จะนูนออกมาจากตัวรถด้านข้างนะคะ อยู่ที่ประมาณ 3-4 นิ้วนั่นเองค่ะ เราติดตั้งแล้วก็ประกอบโดยช่างชำนาญการเลยนะคะ โดยการถอดชุดด้านหน้าออกแล้วก็ด้านข้างออกนะคะ แล้วก็หล่อวัสดุขึ้นมาใหม่ค่ะ เป็นวัสดุ ABS นั่นเองค่ะ เป็นวัสดุที่มีขนาดเบานะคะ แล้วก็ทนความร้อนได้ดีนะคะ แต่ว่ามีความแข็งแรงทนทานมากๆ ประกอบไปชิ้นหน้านะคะ เขาเรียกว่า F150 Wide Body นั่นเอง แล้วก็แก้มด้านข้างนะคะ ประกบไปทั้งชิ้นแบบนี้เลยนะคะ ซ้ายขวาทำให้รถดูกว้างขึ้นแบบนี้เลยค่ะ สามารถทำได้ทุกสีแล้วก็ติดตั้งได้กับทุกรุ่นเลยนะคะ ไม่มีปัญหากับเซ็นเซอร์ ไม่มีปัญหากับระบบรักษาความปลอดภัยเลยนะคะ ตัวเนี้ยติดตั้งได้ทุกรุ่นเลย ชุดแต่ง Wide Body นะคะ มาถึงไฮไลท์ที่ 2 ค่ะของคันนี้นะคะ ไฮไลท์ที่ 2 คือในส่วนของระบบไฟทั้งหมดเลยนะคะ ไฟแรกค่ะที่น้องแพนนำมาฝากกันก็คือไฟหน้ารถนั่นเอง ไฟหน้ารถปรับเปลี่ยนใหม่เลยค่ะ เป็นไฟมัสแตงเต็มระบบเลยนะคะ ไฟมัสแตงเอกลักษณ์ของเขาจะมีครีบฉลาม 3 ครีบแบบนี้นะคะ พร้อมกับลูกแก้วด้านในค่ะ จะเป็นทรงกลม ทรงเหลี่ยมก็ได้ ไฟด้านในเลือกได้ ไฟฟ้า ไฟแดงนะคะ หรือว่าไฟสีขาว ด้านในลูกตาของเขานะคะ แล้วก็ไฟ Daytime Running Light ค่ะ เป็นไฟสเต็ปเลี้ยวแบบนี้นะคะ เดิมทีไฟเลี้ยวของทุกรุ่นนะคะ เป็นไฟเลี้ยวปกติ เส้นของไฟอะค่ะจะเป็นเส้นยาว แต่ตอนนี้จะเห็นได้ว่าเส้นของไฟค่ะจะเป็นช่องๆ เพื่อให้สเต็ปการเลี้ยวค่ะ ดูเท่มากยิ่งขึ้น แล้วก็โดดเด่นมากยิ่งขึ้นสไตล์อเมริกันนั่นเอง มีไฟด้านหน้านะคะ แล้วก็มีไฟท้าย แล้วก็ไฟอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นไฟด้านข้างกระจกมองข้างนั่นเองค่ะ ไฮไลท์ของไฟน้องแพรเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ คือส่วนที่ 2 นั่นเองค่ะ มาถึงส่วนที่ 3 กันบ้างมาเลย ไฮไลท์ของส่วนที่ 3 นะคะ น้องแพรอยากแนะนำมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ คือล้อแม็กยางนั่นเองค่ะ ล้อแม็กยางนะคะ น้องแพรจัดเปลี่ยนเป็นยางโตโยนะคะ เป็นยาง RT นั่นเองค่ะ ยาง RT ค่ะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ว่ายุคนี้กำลังได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าของน้องแพรนะคะ ถ้าเน้นการใช้งานแล้วก็ลุยออฟโรดน้องแพรแนะนำเป็นยางโตโยเป็นยาง RT เลยนะคะ คุณสมบัติของยาง RT เขาจะนำจุดเด่นของยาง AT และยาง MT เข้าร่วมกันนะคะทำให้เขามีจุดเด่นนั้นก็คือสามารถวิ่งได้ในทุกๆสภาพถนนนั่นเองค่ะ on road ก็ได้ off road ก็ดีนะคะ ตัวนี้วิ่งได้เลยนะคะ แล้วก็รีดน้ำได้ดีนะคะไม่มีเสียงรบกวนเข้าไปในห้องโดยสารมากนักนะคะ ใช้ความเร็วได้ปกติเลยนะคะสำหรับตัวนี้น้องแพรติดตั้ง แม็กเป็นแม็กออฟโรดแบบนี้เลยนะคะ เท่ๆ แล้วก็ออฟเซ็ตลึกไปค่ะ -44 ทำให้แก้มยางดูล้นออกมาด้านข้างแบบนี้ทำให้สมส่วนกับตัวชุดแต่ง wide body ที่รถของเรามีความกว้างมากยิ่งขึ้น ล้อเราเลยโตขึ้นแบบนี้เป็นสไตล์อเมริกันนั่นเองค่ะ เพิ่มความเท่และก็ความ cool ของตัวรถนั่นเองค่ะ มาถึงไฮไลท์จุดที่ 4 กันบ้างนะคะ accessory ที่น้องแพรแต่งเพิ่มเติมให้นะคะ นั่นก็คือช่วงล่างนั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะอยากให้น้องแพรยกสูงนะคะ 2 นิ้วด้วยกันค่ะ แต่ว่าอยากให้เสริมความแข็งแรงของช่วงล่างมากยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมกันนี้ค่ะ รถคันนี้จะเน้นใช้งานด้วยนะคะ ในการบรรทุกของแล้วก็ลุยออฟโรดในต่างจังหวัดนะคะ น้องแพรเลยติดตั้งนะคะ ส่วนแรกนะคะ เป็นชุดปีกนก Profender นั่นเองค่ะ ปีกนกจะทำหน้าที่นะคะ ช่วยรักษาเสถียรภาพของรถนะคะ ในการทำงานด้วยการใช้ความเร็วต่างๆนะคะ เพิ่มความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ส่วนที่2นะคะน้องแพรติดตั้งตัวชุดโช้คให้ค่ะ เป็นชุดโช้คของ Profender เช่นเดียวกันนะคะ โช้คมีหน้าที่นะคะในการยุบยึดตัวได้ดีกว่าเดิมนะคะทำให้รถช่วงล่างของเราค่ะ ใช้ความเร็วในการเข้าโค้งได้ดีกว่าเดิมนะคะ เสริมความแข็งแรงให้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ส่วนที่ 3 เป็นชุดยกนั่นเองค่ะ ชุดยกจะมาทั้งชุดนะคะ เป็นยก 2 นิ้ว 3 นิ้วสามารถทำได้หมด แต่คันนี้เป็นยก 2 นิ้วนะคะ ก็จะประกอบด้วยกันทั้ง 3 ส่วนนะคะ มีปีกนก Profender นะคะ หรือว่าปีกนกนั่นเอง 2 ก็คือเป็นชุดโช้คของ Profender นะคะ 3 ก็คือก้อนยกหรือว่าชุดยกนั่นเองทำให้รถของเราดูสูงมากยิ่งขึ้น ลุยได้ทุกๆสมรรถนะในการขับขี่เลยนะคะ แบบนี้เลย สามารถนะคะสำหรับช่วงล่างในการติดตั้งช่วงล่างที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ตัวนี้ขับขี่ได้ดีกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยของเขานะคะ ที่เป็นระบบควบคุมเสถียรภาพของรถยนต์นะคะ แล้วก็ระบบป้องกันการพลิกคว่ำ ROM ตัวนี้ไม่มีผลกระทบต่อช่วงล่างนะคะ เราติดตั้งรถยกมากขึ้น 2 นิ้วถึง 3 นิ้วจะไม่มีผลนะคะ สามารถใช้งานระบบรักษาความปลอดภัยนี้ได้ปกติเลย แล้วก็เสริมความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะอยู่ที่การใช้งานของคุณลูกค้าแต่ละท่านนะคะ ว่าใช้งานประเภทไหน สามารถทำได้เช่นเดียวกันแบบยกและไม่ยก แล้วก็ติดตั้งโช้คหรือว่าไม่ติดตั้งก็ได้ อยู่ที่การใช้งานนะคะ น้องแพรเน้นย้ำก็สามารถแจ้งได้นะคะ มาถึงไฮไลท์สุดท้ายนะคะ ก็คือไฮไลท์ที่ 5 นั่นเองค่ะ accessory ที่โดดเด่นมากๆนะคะสำหรับท้ายรถนะคะพลาดไม่ได้ค่ะ ก็คือกาบฝาท้ายแล้วก็กันชนท้ายนั่นเองค่ะ น้องแพรรวบตึงเลยนะคะ อยู่ที่ด้านท้าย กาบฝาท้ายขนาดใหญ่โดดเด่นชัดเจนแบบนี้ทำให้รถมี body ที่กว้าง เพิ่มเติมมาจากตัว wide body นะคะ มีสปอยเลอร์ด้านหลังด้วยทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ทั้งชิ้นแบบนี้เลยนะคะ ติดตั้งงานเนียนมากๆเลยนะคะ แบบนี้เลย พร้อมกันนี้ค่ะ เป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของตัวรถ แล้วก็ล้อ total look ของตัวรถไปพร้อมๆกันเลยนะคะ กันชนท้ายเหล็กตัวนี้น้องแพรมีไฟ LED ให้ด้วยนะคะ ด้านท้ายแบบนี้เลย เลือกได้นะคะ ว่าอยากได้รุ่นไหนยี่ห้อไหนเป็นพิเศษนะคะ ตัวนี้กันชนท้ายเหล็กจะเป็นซีรีส์พิเศษนะคะ ที่ติดตั้งสำหรับชุดแต่ง wide body เพราะรถของเรามีความกว้างมากยิ่งขึ้นด้านหลัง เห็นไหมคะ เราจะติดกันชนท้ายเหล็กแบบเดิมธรรมดาไม่ได้นะคะ จะต้องติดตั้งเป็นรุ่นพิเศษที่รองรับสำหรับชุดแต่ง wide body โดยเฉพาะแบบนี้เลยนะคะ ตัวเนี้ยน้องแพรก็ติดตั้งให้เรียบร้อยพร้อมกับรับประกันชุดแต่งไว้ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้มี cover ให้กับการใช้งานให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะคือไฮไลท์เด่นนะคะ ที่น้องแพรนำมาฝากกัน 5 accessory นะคะ ที่ตอบโจทย์กับทุกไลฟ์สไตล์พร้อมกับฟังก์ชันเท่ๆในการติดตั้งชุดแต่ง wide body นั่นเองค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลที่น้องแพรเล่ามานะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละท่านนะคะ ว่าใช้งานประเภทไหน เน้นใช้งานแบบไหนนะคะ หรือว่ามีรสนิยมในการขับขี่แบบไหน ตัวนี้พูดคุยกันได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นตัวอย่างในการตกแต่งรถพร้อมกับการตัดสินใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ว่าช่วงนี้ยอดนิยมมากๆกับชุดแต่ง Wide Body นั่นเองค่ะ ก็ฝากพี่ๆด้วยนะคะสำหรับตัดสินใจในการซื้อรถ หรือว่ามองหาชุดแต่งเท่ๆนะคะ อีกหนึ่งทางเลือกที่กำลังได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะ ชุดแต่ง Wide Body ล้อโตสไตล์อเมริกันยกสูงแบบนี้นะคะ ติดต่อน้องแพรได้เลยนะคะ มีแคตตาล็อกให้เลือกมากมาย พร้อมกับเทียบสีของรุ่น เทียบสีของรถยนต์นะคะ ก็ติดตั้งแล้วก็แจ้งให้ได้เลยทำสีพิเศษก็ได้นะคะ แจ้งให้ได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ น้องแพรบริการระดับพรีเมียมทุกเคสเลยนะคะ พร้อมส่งรถให้ถึงบ้านเลยนะคะสำหรับ EP นี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเราจะพบกัน EP ถัดไป จะเอารถหล่อๆ เท่ๆ ฟังก์ชันในการใช้งานดีๆ มาฝากกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ